ทุกคดี ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ จะมีอำนาจดำเนินการ สืบสวนสอบสวนในฐานะพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ต่อเมื่อ คดีความดังกล่าว ต้องผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคภเป็นที่เรียบร้อย
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชได้เสนอข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงว่า หนึ่ง ดี เอส ไอ ต้องนำเรื่องที่มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการที่ทหารเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเป็นผู้สั่งการนั้นเข้าบรรจุเป็นคดีพิเศษก่อน ดี เอส ไอ ถึงจะทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนได้ สอง ดี เอส ไอ ต้องแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพก่อนถึงจะเรียกบุคคลทั้งสองเข้ามารายงานตัวได้ สุดท้ายถ้านายอภิสิทธิ์และนายสุเทพรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยและ ดี เอส ไอ ไม่ให้บุคคลทั้งสองได้ประกันตัวบรรดาแกนนำนปช ก็จะไม่ขอประกันตัวด้วยเช่นกันแต่ในทางกลับกันถ้าหาก ดี เอส ไอ ให้บุคคลทั้งสองสามารถประกันตัวได้บรรดาแกนนำนปชก็ต้องได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน
เพราะการไปของนายสุเทพเทือกสุบรรณในวันนี้ ไม่ได้ไปในฐานะผู้ต้องหา การไปลงนามรับทราบเรื่องการร้องทุกข์กล่าวโทษไม่ได้อยู่ในวิธีพิจารณาความอาญา เพราะถ้านายสุเทพไปฐานะผู้ต้องหาในวันนี้ จะต้องมีการปั๊มลายมือจะต้องมีการประกันตัวหรือจะมีการให้ปล่อยตัวชั่วคราว พี่น้องที่เราทั้งหลายนปชจึงมิอาจจะรับการแสดงปาหีระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษและนายสุเทพเทือกสุบรรณได้ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายเรียกนายสุเทพและนายสุเทพเดินทางไปพบกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะผู้ต้องหามิใช่ในฐานะผู้บังคับบัญชาในเหมือนในวันนี้ เพราะภาพในวันนี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษตั้งแถวต้อนรับผู้บังคับบัญชา ไม่ใช่การต้อนรับในฐานะผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นนปชจะรอการปฏิบัติของนายสุเทพเมื่อนายสุเทพปฏิบัติตามกฎหมายครบถ้วนเราก็พร้อมจะปฏิบัติตามสัญญาเฉกเช่นเดียวกัน
นายจตุพรกล่าวด้วยว่าหากรัฐบาลดำเนินการตามข้อเรียกร้องของนปชได้อย่างครบถ้วนแกนนำนปชก็จะประกาศให้ยุติการชุมนุมในทันทีเช่นกัน
ร้อยเหตุผล พันเหตุการณ์ ยื้อเวลาอยู่ต่อไป ไม่รักษาคำพูด ตระบัดสัตย์ เพื่อใคร นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณี ของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสน เขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบ อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยระบุการแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองสามารถยุติได้ควรการเจรจาแต่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการสลายการชุมนุมโดยเฉพาะการใช้มาตรการการทหารและอาวุธร้ายแรง นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยแถลงถึงการแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงสามารถยุติได้โดยที่ไม่มีการเสียเลือดเนื้อของประชาชนเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีผู้เสียชีวิตมามากแล้วจากเหตุการณ์อย่างเมื่อวันที่ สิบ เมษายน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการสลายการชุมนุมโดยเฉพาะการใช้มาตรการการทหารและอาวุธร้ายแรงที่ถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ทั้งนี้ทางกองทัพและตำรวจก็ไม่ร่วมมือกับรัฐบาลทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องยกเลิกการสั่งสลายการชุมนุมอีกทั้งการสั่งการสลายการชุมนุมทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจมากขึ้นพร้อมย้ำว่าปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ไขได้ด้วยการเจรจาทางการเมือง
เหตุการณ์สามารถยุติลงได้โดย ไม่มีความเสียสูญเสียเกิดขึ้นอีก แสดงให้เห็นว่า การ จะแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมือง ที่ มีการชุมนุมของประชาชนจำนวนมากและมีผู้ที่สนับสนุน อีกจำนวนเป็นแสนเป็นล้าน ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการใช้กำลัง เข้าสลายการชุมนุม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่สามารถแก้ได้โดยการใช้ มาตรการทางทหารที่ใช้กำลังอาวุธเข้าสลายการชุมนุม เพราะการสลายการชุมนุมนั้น ทำให้ เกิดการกระทำที่เกินกว่าเหตุ และทำให้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตาย จำนวนมาก จนกระทั่งต่อมา เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะทาง ตำรวจและกองทัพ ก็ปฏิเสธที่จะ ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลหรือไม่ไม่ดำเนินการตามคำสั่งของรัฐบาลต่อไป รัฐบาลอาจจะไม่สามารถสรุปได้ด้วยตนเองว่าการสลายการชุมนุมเป็นการผิดพลาดและไม่เป็นประโยชน์ แต่ จำเป็นต้อง เลิกล้มความคิดที่จะสลายการชุมนุมเนื่องจากไม่มีใครร่วมมือด้วย แต่ว่าในแง่ของสังคมเนี่ยผมคิดว่าควรจะ ได้ข้อสรุปที่สำคัญก็คือ การแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองขนาดใหญ่ที่มีประชาชน ไม่พอใจ ต่อรัฐบาลไม่พอใจต่อระบบ กติกาที่เป็นอยู่ ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการใช้ กำลังอาวุธกำลังทหารเข้าจัดการ แต่สามารถจะแก้ได้ด้วยการ เจรจาหารือ
นายจตุรนต์กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเข้ามอบตัวต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ว่าการดำเนินคดีของทั้ง ดี เอส ไอ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผู้สั่งการให้สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ไม่มีความยุติธรรมอย่างแท้จริงเพราะทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของนายสุเทพที่เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงจึงไม่มีหลักประกันที่ทำให้เกิดความยุติธรรมได้
การดำเนินคดีก็ไม่มีหลักประกันว่าจะได้รับความ ยุติธรรมจริง ไม่ว่าจะเป็นเวลานี้ที่ โต้แย้งกันอยู่ว่าจะไปมอบตัวที่ ดี เอส ไอ หรือที่ตำรวจ ในสองหน่วยงานนี้ถึงแม้ว่าประชาชนจะมีความรู้สึกว่าอยากจะฝากความหวังไว้กับตำรวจมากกว่า แต่ถ้าพิจไปแล้วพิจารณาดีๆแล้วทั้งสองส่วนก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะให้ความยุติธรรม ได้จริง เพราะว่าตำรวจก็ขึ้นตรงต่อรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ดี เอส ไอ ก็ถูกสั่งการใช้งานจนเป็นเครื่องมือของ รัฐบาลไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่มี หลักประกัน อะไรเลย